กระบะพันแกร่งแบรนด์เจ้าตลาดผ่อนแค่10,000เดียว คันนี้พนักงานบริษัทรายได้ 20,000 มาเอาคันนี้ไปเลย
บอยออโต้กรุ๊ป
สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่เลย Isuzu All New D-Max Cab 4 Highlander 1.9M คันนี้ถูกกว่าป้ายแดง 300,000 กว่าบาทเลย เป็นรถปี 2020.2021 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคา 689,000 บาท ผ่อนเบาๆนะคะ 11,000 ตลอดยุคสัญญา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 เทอร์โบ 150 แรงม้า ส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับเลยน็อตแก้มไม่มีไขคานหน้าเดิมสวยๆแบบนี้เลย ห้องเครื่องสภาพใหม่กริบเลยซีลฝากระโปรงนะคะ ถ้าเราเล็บจิกแบบนี้เข้าแสดงว่าเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันมาพร้อมกับล้ออลลอยขอบ 18 เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วคันนี้มี blind spot มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องผู้โดยสารกัน ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ โทนสีดำพวงมาลัย multifunction มีปุ่มควบคุมความเร็วอัตโนมัติ cruise control ตัวนี้ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะขับรถ และยังมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมาให้แล้ว จอกลางนะเป็นจอ touch screen ใหญ่ ๆ แบบนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะกว้างมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย มาดูในส่วนของด้านท้ายกันคันนี้มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมีมาให้ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ มีให้4จุดแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้เลยน็อตฝาท้ายนะคะ ไม่มีขยับเลยน็อตเดิมเลยทั้งซ้ายทั้งขวา มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ 2 ปี 20,000 โล 247 รายการซ่อมศูนย์ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลย และยังมีการตรวจสภาพรถยนต์ให้แล้วเรียบร้อยตรวจให้ 344 จุด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน การันตีไมล์แท้แน่นอนไม่มีการกรอไมล์แวะเข้ามาได้เลยที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีนะคลิปหน้าตุ๊กจะพาไปดูรถสวยๆคันไหนอีกฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยออโต้กรุ๊ป